วัดพระศรีอริยเมตไตรนะครับ วัดที่เรามาวันนี้นะครับ ครับวันนี้หน้างานเราอยู่บนภูเขาแบบนี้นะครับ เป็นพื้นที่ เป็นวัดนะครับที่นี่เป็นวัด ที่ตั้งมาน่าจะ หกเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งเรามาทำระบบไฟระบบน้ำโซลาร์เซลล์ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ วันนี้ระบบ ปั๊มน้ำมีปัญหานะครับ จากเดิมที่ใช้ อินเวอร์เตอร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นปั๊ม เอ ซี หนึ่งเฟส เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไม่ไม่ทำงาน วันนี้เราแก้ไขเราเอา Super Box ตัวใหม่ของ HANDURO มาเซตเครื่องให้พระอาจารย์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ งานนี้นี่เห็นไหมครับ เส้น เส้นนี้คือสายไฟนะครับ สายไฟนี่สายไฟ อ่า สองร้อยเมตรนะครับ จากบ่อบาดาลที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปที่วัดด้านบนนะครับ เห็น ไหมครับ เห็นพระอยู่ตรงนั้นองค์พระนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ งานนี้เป็นงานที่ อ่าแต่ก่อนในในช่วง หกเจ็ด ปีนั้นไม่ยังไม่มีปั๊ม ดี ซี ที่เก่งๆนะครับ ที่ทนทนเราก็ใช้ เอ ซี ตัวนี้ใช้เป็นแฟรงกินนะครับ ใช้เป็นแฟรงกิน หนึ่งแรง แล้วก็ท่อออกจากบ่อนิ้วสอง ลดไปนิ้วนิ้วหนึ่งนะครับ เห็นนะเส้นสีฟ้าอยู่ตรงนั้น ขึ้นไปที่ถังด้านบนนะครับ ก็ส่งน้ำขึ้นไปสองร้อยเมตร แล้วก็ส่งไฟจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาที่ปั๊ม สองร้อยเมตร ลงบ่ออีกสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเมตรนะครับ งานนี้ เพราะว่าอะไรนะครับ ระยะทางตัวนี้ แผงอ่ะตั้งไว้ที่วัดด้านบนนะครับ เพราะว่าบ่อบาดาลเจาะไว้ที่ ด้านล่างภูเขานะครับ เดินไกลนิดนึงนะครับ บรรยากาศอยากอยากพาชมเคสยากๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราติดตั้งไว้นานแต่เราไม่ ไม่ได้ดีไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ถือโอกาสได้เข้ามาก็เดี๋ยวพาชม นู่นนะครับองค์พระ ตรงนั้นคือตรงที่แผงโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่นะครับ ขยับมาอีกด้านหนึ่งเห็นแท้งน้ำไหมครับเห็นแท้งน้ำไหมนี่ตรงนี้นะครับ แท้งน้ำตรงนี้ อ่า ตรงนี้คือบริเวณที่เราส่งน้ำไปนะครับ ไฟจ่ายจากแผงลงมา สองร้อยสี่สิบ เมตร ลงบ่อบาดาลนี่ครับ สายปั๊ม ท่อน้ำนะครับ ส่งขึ้นไปที่แท้งประมาณ สองร้อย เมตรเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปด้านบนวัดนะครับ นี่สายปั๊ม อ่า หลายคนอาจจะสงสัยมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ย ตอนแรกเราใช้ไอ้สองคูณสองจุดห้าตัวนี้ คือใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ตอนแรกใช้เครื่องปั่นไฟแล้วยิงไฟ สองร้อยยี่สิบสอง เส้นลงมา ไลน์กับ neutral นะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนใช้โซลาร์เซลล์ เราก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเพื่อให้เป็นสายสายปั๊มนะครับ ดับเบิลยู วี ยู สามเส้นนะครับ มันก็เลยเป็นเล็กกับใหญ่มาอย่างนี้นะครับ เราก็ปรับแก้ไม่ไม่ไม่ให้พระอาจารย์ซื้อใหม่นะครับเปลืองเงินเราก็ใช้ ปรับแก้ตามหน้างานให้นะครับ นู่นบ่อบาดาล เห็นไหมครับ ไกลมากนะครับ นี่ท่อนิ้วหนึ่ง นี่ครับนะบ่อบาดาล บ่อบาดาลอยู่ที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเจาะข้างบนมันไม่มีน้ำนะตอนนี้มาเจาะข้างล่าง ความยากของงานนะครับ เนี่ยครับตัวบ่อบาดาล หกเจ็ด ปีที่พระอาจารย์ใช้มาเป็นแฟรงกินนะครับ ไม่เคยมีปัญหาตัวปั๊มนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็เพิ่งมีปัญหารวนๆช่วงนี้นะครับ ก็เลยมันก็อายุเยอะ ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Super Box นะครับ เทคโนโลยีใหม่มันจะได้ดูแลง่าย ดูครับขึ้นภูอย่างนี้นะครับ นี่บ่อบาดาล ดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไป เก่งนะครับ ปั๊มแฟรงกินนี่ ตัวนี้ลงไว้น่าจะ head ประมาณร้อยเมตรเลยนะครับ แนวดิ่งแล้วก็ไปท่อวางไปตามพื้นที่อย่างนี้ ก็ใช้แผง สามร้อยยี่สิบ โพลีอยู่ หก แผ่นนะครับ ในช่วงนั้นก็จะเป็นงานโพลี ทั้งหมดนะครับเพราะโมโนจะหายากนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แนวท่อ
มาดู Super Box นะครับ ตอนนี้อยู่ สามพัน รอบ โวลต์ สองร้อยห้า วัตต์ เอ้ย สองร้อยห้า โวลต์นะครับ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้เป็น Super Box นะครับ จริงๆเราติดตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ แล้วนะครับเราเพิ่งได้มีโอกาสขึ้นมา
นี่ข้างบนเนี่ยครับ นี่มันไต่อยู่นี่
รีวิวนะครับ พอดีมาทำไฟกุฏิตัวใหม่ให้พระอาจารย์ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับ ก็เป็นกล่องตัวใหม่นะครับ ที่ ที่เอาไปใช้กับปั๊ม เอ ซี ที่มีอยู่แล้วได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช้งานได้ทั้งระบบ เอ ซี ดี ซี ตอนนี้ใช้โพลีสามร้อยยี่สิบ วัตต์นี่ใช้อยู่ หก แผ่นนะครับ อีก สอง แผ่นเป็นงานไฟนะครับ แล้วก็อยู่บนหลังคา พระอาจารย์อีกนะครับ ประมาณ หก แผ่น ก็ที่นี่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึง นะครับ ก็คือพื้นที่ ด้านบนภูเขา นี่กุฏิหลังใหม่พระอาจารย์นะครับ แล้วก็มาเดินไฟให้ แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวตัว Super Box ที่ติดตั้งไปใช้งานมาสักพักนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าอยู่นะครับ ตัว ตัวนี้คือน้ำจากโซลาร์เซลล์จาก Super Box จากบ่อบาดาลที่เราอยู่ข้างล่างนะครับ ส่งขึ้นมาตอนนี้เต็มล้นล้นอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะล้นอยู่อย่างนี้ เพื่อเปิดให้ดูว่าน้ำมันขึ้นมาได้จริงนะครับ ประมาณระยะทาง สองร้อย เมตร แล้วก็แนวดิ่งอีกนะครับ ท่อขึ้นมานี่เป็นหนึ่งนิ้วนะครับ เดินลอยมากับ หินนะครับ สุดสายตานะครับ บ่อบาดาลของเรา ยังเห็นท่ออยู่เลยนะครับ ตัวนี้งานระบบไฟนะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ สอง ตัว แล้วก็มีลิเธียมแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่ง ลูกนะครับ อันนี้คือดูแลไฟทั้งหมดภายในวัดเลย นะครับ ทีวี ไอพัดลม ตู้เย็น หลอดไฟ เครื่องแสงสว่าง หลักๆก็จะเป็นแสงสว่างนะครับที่นี่ เยอะนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นลิเธียม แบตเตอรี่ นี้งานระบบไฟใหม่นะครับของพระอาจารย์ ห้องน้ำแล้วก็ศาลานะครับ ทีมงานก็เข้ามา เดินระบบไฟให้ด้วยนะครับ กุฏิหลังใหม่นะครับ ก็เดินหลอดเดินปลั๊กตู้คอน sumer นะครับ ภายนอก ภายนอกก็มีงานท่องานหลอดไฟนะครับ งานหลอดไฟ ก็งานสวิตช์นะครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับ ก็ไป ประมาณนี้นะครับ ตามรอยทางเกวียนโบราณนะครับ ก็ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องพึ่งพาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในการใช้ไฟภายในวัด ใช้ปั๊มน้ำ ใช้หลอดไฟ ใช้แสงสว่างนะครับ แต่บรรยากาศน่าอยู่นะครับ